วัดธรรมิกราช เดิมชื่อวัดมุกราช เคยเป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา ติดกับพระราชวังและวัดพระศรีสรรเพชญ สันนิษฐานว่าวัดธรรมิกราชสร้างขึ้นก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยา โดยพระยาธรรมิกราช จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดตามชื่อผู้สร้างนั่นเอง เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดจะเห็นศิลปะอาคารเรียงรายกันอยู่ ด้วยความที่วัดธรรมิกราชมีวิหารขนาดใหญ่ ซึ่งอดีตเป็นวิหารหลวง โดยโครงสร้างเดิมไม่ได้มีโครงเหล็กเป็นรากฐาน แต่มีความมั่นคงแข็งแรงมาก เพราะใช้ปูนเปลือกหอย และประสานด้วยน้ำตาลอ้อย เคยเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอู่ทอง พระพักตร์เป็นสี่เหลี่ยม ทะมึงทึง และดูเคร่งเครียด จนชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่า หลวงพ่อแก่ มีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะหากผู้ใดเป็นคดีความกัน มาขอพรแล้วจะจบลงด้วยดี ปัจจุบันได้เก็บรักษาพระเศียรองค์จริงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิหารพระนอนเป็นศิลปะมอญทั้งอาคาร มีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ ความยาว 12 เมตรที่ยังสวยสมบูรณ์ ในลักษณะนอนขวางเกือบเต็มวิหาร หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ สร้างตามคำอธิษฐานของพระยาธรรมิกราช เมื่อตอนที่พระราชธิดาหายประชวร จึงสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ยังมีเจดีย์ทรงกลมที่มีปูนปั้นรูปสิงห์ล้อม ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจีนและขอมที่หาชมได้ยากถึง 52 ตัว แต่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียง 20 ตัวเท่านั้น นับเป็นพระเจดีย์สิงห์แห่งเดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งแม้จะหักพังไปตามกาลเวลาอันเนิ่นนานมาถึง 900 ปี แต่ก็ยังเหลือที่สภาพสมบูรณ์อีกหลายตัว วิหารเก้าห้อง เดิมมีชื่อว่าวิหารทรงธรรม เนื่องจากสมัยโบราณ พระมหากษัตริย์จะใช้เป็นที่สดับฟังพระธรรมเทศนาในวันพระ แต่ถูกไฟไหม้เสียหายเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช 2310 ปัจจุบันวัดธรรมิกราชยังคงมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาและปฏิบัติธรรมอยู่ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สามารถเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่เสียค่าเข้าชม